มาเป่งน้ำคันแท้ให้พอ ลงมาจากกรุงเทพก็คิดฮอดนาครับนี่แหละมาเบิ่งเอาเด้อนี่เป็นได เขางามบ่บาดนี่ สุดยอดเด้เขานี่โอ้กาฬสินธุ์นี่ ไผอยู่กรุงเทพโดนก็มาเบิ่งเด้อ มาให้มาหน้าลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> แบกเสียมบักจกมาก็ขุดกันแท้หน้าเป่งน้ำนะครับ ไปตึกแหต่อบาดมาเบิ่ง มือจับกล้องพร้อมมือหนึ่งจับแหพร้อมสุดยอดบ่ครับนี่เบิ่งเอาบาดนี่ปลาหลายบ่หลายก็เบิ่งเอาพี่น้อง พูนน่ะ เทคนิคพิเศษครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับผม เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <coughs> เบิ่งได้ซ้ำเบิ่งนะครับผมติดตามเบิ่งครับ ใส่โทรศัพท์ถ่ายเอาครับมาตัดต่อเอาครับเบิ่งปลาครับบ้านบาเดียวครับผม เต็มแหครับเต็มแห ฝีมือครับฝีมือบ่ครับ เป็นนะครับผลงานครับผม ผลงานครับผลงาน ผลงานครับอยู่หน้าครับเป็นไงครับ ปลานิลล้วนๆครับผม <coughs> กลับมาจากกรุงเทพครับผม คิดฮอดหน้าหลายได้ลงไปหน้า สุดยอดครับผม ปลาก็พอได้กิน